こんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาว่ากันต่อถึงสิ่งที่ต้องรู้ในการเขียนอักษรญี่ปุ่น ซึ่งมีอยู่ 3 อย่าง ย้ำอีกแล้ว นั่นก็คือสัดส่วน ลำดับเส้น และวันนี้ที่จะพูดถึงเป็นอย่างสุดท้ายก็คือลักษณะของเส้นนะคะ จริงๆแล้วที่เราเรียงลำดับมาเนี่ยก็คือเรียงลำดับตามความสำคัญเลยนะ ว่าอะไรสำคัญที่สุดที่จะเขียนตัวอักษรญี่ปุ่นแล้วออกมาดูรู้เรื่อง ซึ่งสัดส่วนเนี่ยเราคิดว่ามันสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้า balance ไม่ดีมันจะทำให้เราดูแบบเป็นคำอื่นไปเลย ส่วนลำดับเส้นเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ซีเรียสตอนที่มันออกมาเป็นตัวแล้ว ถ้าเราเขียนแบบสัดส่วนที่ถูกต้องใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีประโยชน์มากๆ แล้วก็สำคัญเวลาที่เราฝึกเขียนเริ่มต้นจำตัวอักษรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะเส้นอย่างที่3เนี่ยค่อนข้างสำคัญกับคนต่างประเทศมากกว่า เพราะว่าคนต่างประเทศที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าแบบเขาเริ่มต้นเห็นภาษาญี่ปุ่นจากฟอนต์แบบไหน แล้วก็บางฟอนต์อะลักษณะของเส้นมันจะไม่ชัดเจน แล้วก็จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ วันนี้เราจะมาดูว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาใช้ลักษณะของเส้นแบบไหนต่อไปเราจะได้เขียนไม่ผิดหรือว่าไม่เข้าใจผิดแล้วเขียนแบบกลายเป็นตัวอื่นไปเนาะ โอเค พูดถึงลักษณะของเส้นในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีอยู่3แบบหนึ่งก็คือเส้นหยุดก็คือขีดลงมาแล้วก็หยุด อย่างที่2คือเส้นปล่อย แล้วเราก็ปล่อยหาง แล้วก็ต่อไปก็คือเส้นตวัด เส้นตวัดนี่จะแบบยากนิดนึง วันนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าให้ทุกคนกำลังถือนะคะ พู่กันหมึกจีนอย่างสวยเลย เพราะว่าลักษณะของเส้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เมื่อก่อนเขาใช้พู่กันเขียนมาก่อนไงคะ โอเค ถ้าเป็นแนวนอนก็เหมือนกันค่ะ ก็คือแบบลากไป นี่คือเส้นหยุด อันนี้คือเส้นปล่อย อันนี้คือเส้นตวัด ซึ่งก็เนี่ยค่ะ มันหมายถึงตรงปลายของแต่ละเส้นในตอนสุดท้ายนะคะ จำได้เปล่าตอนเขียนลำดับเส้นเราบอกแล้วนะว่าคนญี่ปุ่นเขาเขียนจากบนลงล่าง แล้วก็จากซ้ายไปขวาเสมอเนาะ ทีนี้เราจะมาดูสิ่งที่หลายๆคนอาจจะเป็นปริศนาในใจนะคะ จะได้คลี่คลายแล้วค่ะวันนี้ มาดูที่ตัวแบบนี้เราเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็น มันมีทั้งแบบที่ติดกัน แล้วก็แบบไม่ติดกัน ซึ่งหลายคนก็จะสงสัยว่า เอ้ย แล้วมันตัวเดียวกันไหม ตั้งแต่รู้มาเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นนี่ผิดนิดเดียวก็ไม่ได้ มันจะเป็นคนละตัวกัน แต่ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ1ลำดับเส้น แล้วก็เนี่ยค่ะ เรื่องของลักษณะเส้น เราจะรู้ว่ามันคือตัวเดียวกันค่ะ ในแบบเนี้ยเราจะเจอในการเขียนซะส่วนใหญ่ แต่ตัวแบบเนี้ยเราจะเจอในตัวพิมพ์ หรือว่าแบบในฟอนต์ที่น่ารักน่ารัก แล้วมันกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง ก็จะมีเรื่องของลำดับเส้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดหน่อยนะคะ ลำดับเส้นของตัวนี้คือตัวอะไร จำได้ปะ <laughs> นี่คือตัวคิ ลำดับเส้นของตัวคินะคะ ก็คือ 1 2 3 แล้วตวัด นี่คือเส้นตวัดนะคะ 3 แล้วตวัดใช่ไหม แล้วก็ 4 อย่างนี้ ทีนี้ลองนึกว่าเราอ่ะกำลังจับพู่กันอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 1 2 พอ 3 แล้วตวัดอ่ะ พอเราใช้พู่กันนะคะ บางทีเรายกพู่กันไม่พ้น กระดาษ มันก็จะเกิดการแบบหมึกมันก็จะติด เป็นรอย นึกออกไหม พอหมึกมันติดเป็นรอยอะค่ะ ในบางครั้งเขาก็เลยจินตนาการว่าแบบมันคงจะติดกันแบบนี้ มันจึงเกิดเป็นตัวแบบนี้ได้ เป็นตัวที่แบบ ชึบไม่ยกพู่กันหรือยกน้อยมาก ทำให้เกิดเป็นตัวขีแบบนี้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นผลมาจากลำดับของเส้นและลักษณะที่เป็นเส้นตวัด โอเคไหม เวลาเขียนตัวคีจริงๆก็จะเป็น อย่างนี้ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ชอบเขียนตัวคีแบบนี้ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ อยากจะให้แบบมีการตวัดขึ้นมานิดนึงดีกว่านะคะ ต่อไปในกรณีเดียวกัน ตัว ซะ <laughs> ใครตอบได้ปรบมือให้ อันนี้คือตัวสะนะคะ ก็เป็นแบบเดียวกันเลย ลำดับเส้นมันคือมาแบบนอนก่อนใช่ไหม แล้วก็ตั้งตั้งแล้วตวัดนิดนึง แล้วแบบโอ๊ยตายละ ยกพู่กันไม่พ้นนะคะ มันก็เลยติดมา แล้วก็เพื่อจะมาเขียนตัวนี้ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ชุบ แบบนี้ค่ะ เหมือนกรณีเดียวกัน บางทีแบบสมัยก่อนอะถ้าตัวเคยเจอตัวหนังสือแบบเขาเรียกอะไรอะ ตัวที่เขียนพู่กันแบบสมัยก่อนแบบภาษาญี่ปุ่นโบราณนะคะ เราจะเห็นว่าแบบเขาแทบไม่ยกพู่กันเลยตลอดทั้งประโยคอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะแบบยึกยือยึกยือแบบไปของเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย เคยแบบเจอเพื่อนที่เขาเรียนฝึกเขียน อักษรโบราณของญี่ปุ่น เขาก็เขียนแล้วก็ดูว่าก็เขียนสวยมากเลยนะ แล้วก็ถามว่าเฮ้ยนี่มันอ่านว่าอะไรหรอที่เธอเขียนอยู่ เขาก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เหมือนแบบเราฝึกเขียนตัวอักษรขอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าแบบมันก็สวยดีอะไรอย่างงี้ ก็เลยลองเขียนดูอย่างเงี้ยค่ะ ตามหลักศิลาจารึกแต่ อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ต่อไป อันนี้เฮ้ย อันนี้เราว่าคิดว่าบางคนอ่ะเคยเห็นแบบใดแบบหนึ่งมาตลอด แล้วก็พอไปเห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ ก็จะไม่รู้ว่ามันคือตัวเดียวกัน แต่จริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกัน นี่คือตัวโซะนะคะ นี่ก็แบบวิวัฒน์มาไกลมาก เราเข้าใจว่าแรกเริ่มเดิมทีมันคือตัวนี้ แล้วเมื่อก่อนมันคงเป็นเส้นตวัดนึกออกปะพอแบบเขียนลงมาแล้วมันตวัดชุบใช่ไหมยกพู่กันไม่พ้นอีกแล้วหมึกเยอะชุบมันก็จะแบบตืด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  แล้วก็ลงมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เป็นเส้นปล่อยนะจ๊ะเป็นเส้นปล่อยตรงนี้พอมันเป็นอย่างนี้มันก็กลายเป็นเส้นเดียวกันขึ้นมามันก็จะกลายเป็นฟึบจริงๆแล้วก็คือมาจาก จึบ จึบ จึบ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  แบบนี้ จากตัวโซที่อาจจะมีลำดับเส้น1 2ก็กลายเป็นตัวโซที่มีลำดับเส้นแค่เส้นเดียว ก็คือจึบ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 1เส้น จบมันคือตัวเดียวกันนะคะ <laughs> หลายๆคนอาจจะแบบโอ้โหมันไม่เหมือนกันเลยปะ ต่อไปคือตัวฟุ เอ้ยรีบบอกทำไมอ่ะไม่ได้ทายกันเลย ตัวฟุเนี่ยเหมือนเดิม original น่าจะเป็นตัวนี้ถ้าเขียนให้งามเราจะเห็นเส้นตวัดชัดเจนในลำดับเส้นที่1แล้วก็ ปึ๊บเป็นเส้นปล่อยในลำดับเส้นที่2แล้วก็เป็นเส้นที่3เส้นที่4แบบนี้แต่ มันก็เกิดขึ้นอีกแล้วในกรณีที่ตวัดเส้นแล้วแบบ มันไม่พ้น มันก็จะลากมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นบางครั้งนะคะเราจะเห็นตัวฟุที่เป็นแบบนี้ เหมือนเลข3ก็คือเขียนต่อกันไปเลยอันนี้ไม่ใช่แค่ในตัวพิมพ์แต่ในลายมือก็เหมือนกัน ลายมือเราเอง <laughs> เป็นคนที่เวลาเขียนตัวฟูจะเขียนอย่างนี้ ใช่ เพราะรู้สึกว่าแบบมันเป็นจุดมากกว่าที่จะเป็นเส้นน่ะเราก็เลยพยายามจะทำให้มันดูแบบมีเส้นขึ้นมาหน่อยอะไรด้วยการลากให้มันต่อกัน <laughs> แล้วก็เขียนแบบนี้นี่เราจะมีอีกแบบหนึ่งอีกนะถ้าเกิดว่าไปเจอแบบร้านที่เขาใช้ฟอนต์ที่มันเป็นแบบพู่กันมากๆอะค่ะส่วนใหญ่จะเจอในป้ายชื่อร้านมันจะมีตัวฟูแบบนี้ เขาก็ยกปากกาแบบ ยกปากกาไม่ใช่ยกปากกายกพู่กันไม่พ้นกระดาษ อันนี้ก็คือตัวฟูเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนเริ่มฝึกภาษาญี่ปุ่นเองจะต้องเจอก็คือ บางทีเราไปก๊อปตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์ตัวอักษรลักษณะเนี้ยค่ะคือตัวพิมพ์คนญี่ปุ่นจริงๆจะไม่ได้เขียนแบบนี้ที่เขียนเป็นลายมือจริงๆอะค่ะอย่างตัวชี้ถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นเส้นอะไร ถ้าเขียนให้ดูจริงๆมันก็คือ เส้นปล่อยค่ะดูที่ปลายเส้นแบบนี้นะตรงนี้ แล้วก็ส่วนนี้ ก็คือเส้นโค้งในภาษาญี่ปุ่นหลายๆตัวก็จะมีเส้นโค้งส่วนใหญ่หลังจากเส้นที่มันโค้งขึ้นอย่างเงี้ยมักจะเป็นเส้นปล่อยอย่างเช่นตัวเดะนะคะ อย่างนี้เนาะ ขึ้นมาแล้วก็อันนี้เป็นเส้นโค้งโค้งแล้วค่อยปล่อย ไม่ใช่เส้นตวัดนะ ไม่ใช่อย่างนี้ บู <laughs> โอเค ตัวนี้ตัวอะไร ตัวสุดท้าย ตัวอุมันเหมือนตัว H เลยเนาะ ก็จะเป็นเส้นโค้งเหมือนกันนะคะ เห็นไหม แล้วก็มาปล่อยในตอนท้าย ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ตวัดนะคะ อาจจะโค้งเล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็ขึ้นอยู่กับตัวอักษร ส่วนอันนี้อยากจะให้ระวังมากๆ เพราะว่าแบบเจอหลายคนมากที่เข้าใจผิด แล้วก็มันก็อยู่ที่ฟอนต์การพิมพ์ด้วยแหละที่ทำให้เราเข้าใจผิด เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างตัวอีเนี่ย เห็นแบบนี้จริงๆแล้วมันคือเส้นตวัด แต่ว่าพอมันทำเป็นตัวพิมพ์ออกมาแล้วอะค่ะ มันจะดูเหมือนเส้นโค้ง ซึ่งทำให้บางคนอะสับสนกับตัวชิ ซึ่งไม่ได้นะคะ ถ้าบางคนสับสนว่ามันเขียนเหมือนตัวชิเลยแล้วโค้งใหญ่มากแล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือดูไม่ออกละ เราก็จำที่ถูกต้องต้นกำเนิดของมันไว้ก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันคือเส้นตวัดเนาะ โอเค ต่อไปส่วนนี้ตัวเคนะคะ ก็คือเส้นที่ลากลงมา แล้วก็ตวัดขึ้นนิดนึง แล้วก็ขีด อันนี้เป็นเส้นปล่อย บางคนก็จะแบบเห็นมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนเอง แล้วก็แบบเป็นตัวเค อันนี้อนุโลมให้เพราะว่าเส้นสุดท้ายมันยังปล่อย แต่แบบนี้ อภัยไม่ได้ ไม่โอเค เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ฟอนต์ที่แบบทะละโลกไปแล้วไม่สนใจแล้วว่าอันไหนคือเส้นตวัดเส้นปล่อยแล้วเป็นอย่างนั้นทั้งชุดทั้งฟอนต์คือโอเค แต่ถ้าเกิดแบบเรายังเขียนแบบตัวชี้มีเส้นปล่อยอย่างดี ตัวเละมีเส้นปล่อยอย่างดี ตัวอีมีเส้นตวัดอย่างดี แต่พอมาถึงตัวเคเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่เข้าพวกละ แล้วมันจะทำให้คนที่อ่านเวลาเราเขียนเรียงเป็นประโยคยาวๆ มันอาจจะอ่านไม่ออกหรือว่าเข้าใจผิดเป็นตัวอื่นได้นะคะ ทีนี้ต่อไปก็คือตัวเนะ ตัวเนะนี้ไม่มีอะไร คืออยากให้คนเห็นว่าการเขียนเส้นข้างหน้าที่เป็นเส้นตวัดเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีหลายแบบใช่ไหม ทั้งเอียง ทั้งตรง บางคนก็เลยอาจจะสับสนว่าแบบ งั้นเส้นหน้า เส้นที่ขีดตรงๆข้างหน้าของภาษาญี่ปุ่น ก็ต้องเป็นเส้นตวัดทุกอันเลยปะคะ ไม่ค่ะ ไม่ต้องตรัสรู้เอง <laughs> ว่ามันเป็นเส้นตวัด อย่างตัวเนี้ยที่ขีดลงมาเป็นเส้นหยุด ก็ให้มันเป็นเส้นหยุดไปนะคะลูก ตามที่เขาว่ามาเนาะ โอเค อย่างตัวเดะข้างบนนี้ก็เหมือนกัน ก็ให้มันเป็นเส้นหยุดไปนะลูก ไม่ต้องไปตวัดเป็นตัวเดะ <laughs> ไม่เอา ไม่โอเค ให้มันเป็นเส้นหยุดไป แล้วก็เป็นเส้นโค้ง แล้วก็ปล่อยไปตามเขาว่า แค่นั้นแหละที่อยากจะบอก โอเค วันนี้ก็น่าจะได้ครบแล้วล่ะค่ะ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องรู้ในการเขียนอักษรญี่ปุ่น พยายามยึดหลัก 3 ข้อ ก็ขอให้ดูที่สัดส่วนลำดับเส้น แล้วก็ลักษณะของเส้นด้วยนะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเริ่มมาเขียนตัวอักษรจริงๆกันโดยใช้หลัก 3 ข้อนี้แหละในการสังเกตแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ซึ่งเราก็จะเริ่มกันจากฮิรางานะ แล้วก็ไปต่อกันที่คาตาคานะ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าทุกคนเข้าใจกฎ 3 ประการนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะสามารถเขียนตัวอักษรญี่ปุ่นในทุกรูปแบบเนี่ยได้อย่างถูกต้องแล้วก็สวยงามสื่อสารได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้เราบอกแค่นี้คราวหน้าเราจะมาเริ่มเขียนตัวอักษรกันแล้วนะฮิรางานะในวรรคอะเตรียมมาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย